สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาที่บ้านของพี่อาร์มนะคะ แกเป็นคนชอบเก็บสะสมของโบราณของเก่านะคะ แล้วแกก็สร้างบ้านเป็นสไตล์วินเทจนะคะ ดูนี่เลยนะคะ โอ้โห บ้านแก เป็นทรงอย่างนี้เลย ท่านผู้ชม ดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปดู แล้วก็ไปเจอเจ้าของบ้านเลย เดี๋ยวมาเจอเจ้าของบ้านกันนะคะ ดูซิว่าเจ้าของบ้านเราอยู่หรือเปล่าเอ่ย อยู่ไหมคะ มาแล้วได้ยินเสียงแล้วค่ะ ดูหน้าบ้านเลยนะคะ ดู
ใครมาเนาะ
โอ้แขกมาเยือนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่นัดล่วงหน้าบ้านยังรกอยู่เลยอ่ะโอ้โห
โอ้โห <laughs> ดูนะคะ ดู
ยังไม่ได้จัดเลยเพิ่งขนมาเนาะ
โอ้เพิ่งขนมา
อ๋อเป็นของสะสมเนาะยังไม่เข้าที่เข้าทางเลยนะ
ดูนะคะ ของสะสม แต่ว่าดูดีนะคะ ดูดี
ยังรกยังเลอะเทอะอยู่เลย
<laughs>
เก็บไปเรื่อยยังไม่ได้จัดยังไม่ได้จัด
ดูตู้แกดูตู้ ดูตู้ ภายในนี้มีตะเกียงอะไรบ้าง ดูสิ
ไม่มีอะไรหรอกมันเป็น
โอ
ของทั่วไป
้ ดูเลยนะคะท่านผู้ชม
ไม่มีอะไร
ดูทีวีน้อยนางน่ารัก ดูนะคะ ทางนี้
ป้ายนี่ก็จะมาจาก
ป้ายนี่มาจากไหนก็โอ้โหเยอะแยะเลย
สั่งมาสะสมไว้
โอ้
เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ามันอยู่ที่มักสะสม
โอ้โห หาไม่ได้แล้วนะคะ หายากนะคะ หาดูยากด้วยค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้หาดูยาก ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ป้ายพวกนี้นะคะ ดูโทรศัพท์รุ่นนี้ โอ้ มีอะไรนะ เตารีดโบราณ
นี่ก็จะ
นี่ฮะ มีเตารีดอีก โอ้ เตารีดโบราณนะคะ ท่านผู้ชมดูสิ โอ้โห โอ้โห สิ่งที่ไม่เคยเห็นบางชิ้นก็เกิดไม่ทันนะคะ บางชิ้น
เรียง
นั่น มีตะเกียง โอ้ ดูนะคะ โอ้เยี่ยม แบบนี้ไม่ค่อยเห็นกันนะคะ
นี่กา
ไหน
น้ำร้อน
กาน้ำร้อน โอ้ มีกาน้ำร้อนโบราณด้วยค่ะ นี่ โอ้โห แล้วขายไหมคะพี่หนุ่ยขายไหมเนี่ย
ก็ขายอยู่นะคะ ขายเป็นบางอย่างเพราะว่าเราเน้นสะสมเนาะ
อ๋อ มีขายเป็นบางอย่างนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะคะ อยากได้ชิ้นไหนก็ <laughs> จะถาม <laughs> เจ้าของบ้านให้นะคะ <laughs> ดูสิ โอ้อลังการ
นี่จะเป็นรังน้ำสมัยก่อนนะจะเป็นไม้นะ
อ๋อ เป็นรังน้ำสมัยก่อนเนาะนี่เนาะ
ต้องเป็นไม้นะก่อนที่จะมาเป็นพลาสติกมันเป็นไม้มาก่อน
ทุกวันนี้ อ๋อทุกวันนี้เป็นพลาสติกเนาะ แต่ก่อนเป็นรังไม้ อือหือ เยี่ยมมาก สุดยอด ดูป้ายนี่ เยี่ยมเลยนะคะ
ข้างในก็มี
ไม่ค่อยเห็น
ก็โทรศัพท์ป้ายโทรศัพท์เก่า
เนาะ สวยเลยอ่ะ น่ารักดีอ่ะ โอ้โห
ตู้โข
ดูโทรศัพท์ประตู ในนี้มีเ
ในนี้มีไม่กี่อย่างที่เอาของมา
ป็นโทรศัพท์ทั้งนั้นเลย
ทีนี้ไม่ค่อยมีอะไร กำลังต่อเติม
กำลังต่อเติมอยู่นะคะ
ยังไม่ได้จัด
กำลังต่อเติม อันนี้ใกล้นั่นเนี่ย
พี่หนุ่ยไงพี่หนุ่ยเอามาใหม่สมัยก่อน
โอ้ <laughs> พี่หนุ่ยสมัยนู้น
เกิดทันหน้าพี่หนุ่ยทันดิ
โอ้ยพี่หนุ่ยสมัยนู้นดูสิ อ๋อ
สมัยนั้นน้ำพุ อะไรหนังน้ำพุ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ดูหลังบ้านแก หลังบ้านก็จะมี บ่อตกปลา นี่ เป็นที่ตกปลานะคะ บรรยากาศดี ดี ดูสิ
ใครอยากมา พบปะสังสรรค์
พบปะสังสรรค์ใครอยากมาสังสรรค์ก็ได้นะคะ พี่หนุ่ยบอก โอเคค่ะ ขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะ เจอกันโอกาสหน้านะคะ ขอบคุณที่ รับชมคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ